ต๊ะ นารากร โพสต์ถึงข่าว โตโน่ มาย คนที่เจ็บสุดคือใคร ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงในวงกว้างสำหรับความสัมพันธ์ที่หลายคนจับตาระหว่างนักร้อง นักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิน และมายพัชรบุตรอดีตผู้ช่วยผู้จัดการที่เข้ามาช่วยงานในช่วงที่ผู้จัดการตัวจริงของโตโน่ลาพักรักษาตัว ล่าสุดผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างต๊ะ นารากรติยายนได้ออกมาแสดงความเห็นผ่านโพสต์บนโซเชียลโดยพูดถึงเรื่องนี้ในมุมของผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมชี้ชัดว่าคนที่เจ็บที่สุดในเรื่องนี้คือณิชาณัฐนิชา โดยในโพสต์ระบุว่าในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยไว้ใจและรักใครสักคนแต่เชื่อว่าคนที่กำลังเจ็บปวดและร้องไห้มากที่สุด จากข้อมูลต่างๆที่ถูกเปิดเผยออกมาคือคุณณิชา เธอเสริมอีกว่าหากสื่ออยากช่วยเยียวยาหัวใจของณิชาทางที่ดีที่สุดคือหยุดนำเสนอเรื่องที่เป็นการตอกย้ำความรู้สึกให้เวลาเธอได้พักได้คิดและฟื้นฟูหัวใจของตัวเอง แม้จะไม่ได้ตำหนิสื่อที่เคยนำเสนอข่าวในช่วงก่อนหน้านี้แต่ตะทิ้งท้ายไว้ชัดเจนว่าแค่นี้ก็มากพอแล้วสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะตัดสินใจบางอย่างสำคัญในชีวิต